ขนุนขนุนลูกโตโต นี่ โอ้ นี่ลูกนี้ก็จะสุกแล้ว อันนี้ก็ ลูก ติดตั้งแต่พื้นนะตั้งแต่พื้นยัน นี่ บนเลย <laughs> เยอะมากเลย งาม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  งาม นี่ มะม่วง ลูกใหญ่ลูกโตเลย ชอบมากเลย ลูกงามงามมะม่วงขนุน มีครบหมด โอ้โหโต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  สุกพร้อมแล้วครับนี่สุกพร้อมอันนี้สุกแล้วครับ พร้อมที่จะไปรับประทานแล้ว โอ้โห โอ้ติดเยอะเลย สุดยอดมากเลยครับ นี่ ลูกงามๆทั้งนั้นเลย นี่ <laughs> ติดพื้นเลย <laughs> ต้นไม่ใหญ่ แต่ลูกโตมาก ลูกโตมากเลย โอ้โห โอ้โหติดเยอะเลยนะครับเนี่ย ม่วงขนุน <laughs> เอ้ย เต็มต้นเลย ไม่ต้องพูดถึงแล้วเนี่ย เฉพาะต้นนี้ เนี่ย ดูดิดูดิ ติดจน ทุกกิ่งทุกยอดเลยนะเนี่ย โอ้โห เต็มไปหมดทั้งบนข้างล่าง โอ้โห นี่ครับ มะม่วงมะม่วงสวนยาย สุดยอดเลย โอ้โห ทุกกิ่ง ข้างบน เนาะ เต็มไปหมดเลย โอ้ ลูกก็งามๆทั้งนั้น ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ